These are my purple words. Oh. But you guess it. Yeah, I guess. Eh. Nope, it's I. Oh, it's I. Let mommy guess another oh. one. Not five part Okay, let mommy guess another one. Let mommy guess another one. What is it? Ah, uh, I think it's. แกงไทยผิดให้เขาดีใจนะคะตูตาเห็นแล้วว่าคืออะไรอ๋อไอ h oh, i n k R and I What is s M O h i t S M Oh sorry <laughs> แกงไทยผิดให้ลูกดีใจนะคะ Wait I don't know this one This one should ชุดมามีครบอยู่ดัน What is this one T H E the You're right okay คลิปวีดีโอนี้ก็จบไปแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ Purple word planet I know I learned my purple words at school ตอนนี้เขารู้อ่าสีม่วงอ่าคำศัพท์คำว่า purple <c oughs> นะคะ <c oughs> สีม่วง in English นะคะโอเค What What do you say It's your turn to be the teacher โอเคเขาบอกว่าคุณแม่ เป็นเป็นคุณครูนะวันนี้วันว้าโอเคเขาบอกว่าให้โชว์ให้เขาโอเค am the little ิ g g two a อ๋อเดี๋ยวมาเช็คกันนะคะว่าไรชาอ่านถูกไหมอ๋อ นอเยล่มาให้ซี e ล่ามาหรีดและเปิดโอเคคุณรีดคุณเปิดและ read มันให้ซีโอเคเปิดมนอ่านมันให้ t ำหรเดมไม่มาแคนรีดมัน้ซีเอฟคุณถูก r ้อ t i ่านคองรอ่านคเรโอเคนอะไรชาอ่านนี่นะคะโอเคค่ะและามาให้รีดมันใ้หร์เดมเดย์แคนซีคุณอูรต้องโอเคโอเคอีไอคุณต้ทูโชว์เดมโชว์นี้ Yes. See, I'm right. Yes, Elisha, right? Okay. Okay, okay, I, I love my purple words and red oh. words and blue words. Oh like see more? See love our words. We love do words. do you like? The blue word or the purple words. Uh, blue What word do you like? Purple or blue or red? Blue. Dang. Blue is sifa. Say sifa. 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 Si, fa. si, fa. si, fa. si fa? Red. Dang. Yeah, right here. I'll show you here. Here. This is a... say si deng. Si deng. This one is silang. Si what is English? in English, in your... I don't w a a y free What is color yellow Yellow สีเหลืองใช่สีเหลือง Okay มาเรียนภาษาไทยกับภาษาอังกฤษน้องไนชาตินะ Okay so สีใสีแดงสีแดง e s สีแดงสีแดงแล้วก็สีเหลืองสีแดง สีเหลืองสีเบงสีเหลืองแล้วก็นับ1นึงถึสิบิหนึ่งถึงสิบหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามเยสิบ This is o This is o เยจมเขารู้ในสองในสองอ้โหกว่าจะได้แต่ละ เย้น้าส you are right เย้ตบมือให้ตัวเองสิลูกเกง่งๆเรียนไปวันละนิดนะครับเกง่งๆมามีภาพวิวเซ็ขอบคุณครับผมวันนี้เรียนแค่นี้ก่อนนะครับ,บค,ครับ <laughs> อย่าทำตาขมุขมิบสิ <laughs> น้องเขาเป็นคนขี้เล่นนะคะนี่ขนาดไม่สบายเนาะมาลุกปะขอบคุณครับผมที่ไล่ชาาวันนี้เขารู้สึกไม่สบายนะคะจะพูดตลอดเลยบายยครับค Bye.